ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีรายงานด่วนที่สุดที่กำลังกลายเป็นกระแสสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อปฏิบัติการทางทหารของกองทัพไทยได้ ก้าวเข้าสู่จุดที่เด็ดขาดที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เสียงสายพานเหล็กกล้าของรถถังหลัก VT4 และแรงสั่นสะเทือนระดับ 1,200 แรงม้าได้ฉีกกระชากความเงียบงันบริเวณด่านพรมแดนถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ นี่ไม่ใช่เพียงการตรึงกำลังเพื่อป้องกันอธิปไตยตามปกติอีกต่อไป แต่คือจุดเริ่มต้นของยุทธการดับลมหายใจกองทัพกัมพูชาที่รุกรานแผ่นดินไทยข้อมูลล่าสุดจากหน่วยข่าวกรองกองระบุว่ากองกำลังพิเศษของไทยได้ซุ่มโจมตีและเข้ายึดขบวนรถบรรทุกทหารของฝั่งกัมพูชาได้จำนวน 50 คันรวดในจังหวะที่พวกเขากำลังพยายามลำเลียงเสบียงและคลังกระสุนเข้าสู่แนวหน้าอย่างเร่งด่วนการสูญเสียขบวนรถบรรทุกครั้งใหญ่นี้เปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมต่อกรุงพนมเปญกับสมรภูมิชายแดนส่งผลให้ทหารเขมระจำนวนหลายพันนายที่กำลังปักหลักสู้รบต้องตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนอย่างหนักหน่วง วินาทีที่ทหารไทยบุกทะลวงเข้ายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญนี้ภาพที่ปรากฏคือความโกลาหลอย่างที่สุดของฝ่ายตรงข้าม ทหารกัมพูชาบางส่วนถึงกับวิ่งหนีเข้าป่าทิ้งอาวุธและเสบียงไว้อย่างไม่คิดชีวิต เพราะตระหนักได้ว่ากำแพงเหล็กของไทยนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะต้านทานไหว การยึดรถบรรทุก 50 คันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลมาจากการประสานงานอย่างยอดเยี่ยมระหว่างหน่วยโดรนสอดแนม RQ-21 Black Jack ที่สแกนผ่านผืนป่าด้วยเทคโนโลยีอินฟราเรดขั้นสูง จนพบพิกัดการเคลื่อนย้ายลับใต้เงามืดทันทีที่เป้าหมายถูกล็อกกองทัพอากาศไทยก็ส่งฝูงบิน F-16 พุ่งทะยานดังพายุเพลิงเข้าถล่ม จุดคุ้มกันขบวนรถเปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นนรกเพลิงแดงฉานภายในพริบตา แรงระเบิดทำลายขวัญและกำลังใจของข้าศึกจนย่อยยับ และเปิดทางให้หน่วยทหารพรานจู่โจมที่ 26 เข้าควบคุมสถานการณ์และยึดทรัพย์สินทางทหารทั้งหมดไว้ได้นี่คือบทเรียนราคาแพงที่รัฐบาลพนมเปญต้องจดจำไปชั่วลูกชั่วหลานว่าเมื่อคนไทยรวมใจเป็นหนึ่ง แผ่นดินนี้คือป้อมปราการที่ไม่มีวันถูกทำลาย และทุกย่างก้าวที่ล่วงละเมิดเข้ามาจะต้องจ่ายคืนด้วยราคาที่มหาศาล บัดนี้เส้นแห่งความอดทนได้ขาดผึงลงแล้วและสิ่งที่กำลังรอคอยผู้รุกรานอยู่ปลายทาง ไม่ใช่ความมืดมิดที่พวกเขาสร้างขึ้นแต่เป็นแสงสว่างวาบจากปากกระบอกปืนใหญ่ของกองทัพไทยที่พร้อมจะจบเกมนี้ให้เร็วที่สุด เพื่อรักษาความสงบสุขและอธิปไตยของชาติไว้อย่างเต็มภาคภูมิท่ามกลางความตื่นตระหนกที่ขยายวงกว้างไปถึงใจกลางกรุงพนมเปญในขณะนี้สถานการณ์ในแนวรบขณะนี้ได้เปลี่ยนจากสมรภูมิการยิงปะทะสู่ภาวะวิกฤตทางมนุษยธรรมที่กัดกินกองทัพกัมพูชาจากภายใน เมื่อสายส่งเสบียงถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์ ทหารกัมพูชาในแนวหน้าเริ่มเผชิญกับสภาวะอดตายอย่างช้าๆรายงานจากภาคสนามระบุว่าทหารชั้นผู้น้อยจำนวนมากต้องประทังชีวิตด้วยข้าวสารคุณภาพต่ำและบางหน่วยถึงกับต้องออกมาร้องขอรับบริจาคข้าวเม่าและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผ่านทางโซเชียลมีเดีย เพื่อความอยู่รอดในสมรภูมิที่ไร้ความหวัง ความแตกต่างที่น่าเวทนานี้เห็นได้ชัดเมื่อภาพของทหารที่ผอมโซนอนรอความตายในหลุมดินถูกนำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลที่น่าตกใจจากการบุกยึดห้องลับใต้ดินของไทยทหารพรานไทยได้ค้นพบตู้เซฟยักษ์ที่บรรจุทองคำแท่งและทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลกว่า 1,000 ล้านบาทซุกซ่อนอยู่ใต้บังเกอร์ของผู้นำระดับสูงนี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชี้ให้เห็นถึงความเน่าเฟะของระบบกองทัพกัมพูชาที่ซึ่งนายพลระดับสูงเสวยสุขอยู่บนกองทองคำขณะที่ทหารเกณฑ์ที่ถูกบังคับมาเป็นโล่มนุษย์กลับต้องสละชีพโดยไม่มีแม้แต่ข้าวกินยุทธศาสตร์การจบเกมเชิงรุกของไทยไม่ได้เน้นเพียงการสังหารชีวิตแต่คือการทำลายขีดความสามารถในการคงสภาพการรบ กองทัพไทยได้ล็อกเป้าหมายและทำลายสะพาน K5 หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสะพานโชคชัย ซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยหลักจากตอนเหนือของกัมพูชาเข้าสู่พื้นที่บ้านหนองจาน แรงระเบิดจากการโจมตีที่แม่นยำได้ ตัดขาดการส่งเสบียงและกระสุนในทันทีส่งผลให้กองกำลังกัมพูชาตามแนวชายแดนตกอยู่ในสภาวะอัมพาต ยิ่งไปกว่านั้นการเข้ายึดพื้นที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระและช่องคานม้าของไทย ยังเป็นการปิดตายถนนสายเดียวที่ใช้ส่งยุทโธปกรณ์ขึ้นสู่ยอดเขาพระวิหารทำให้ฐานที่มั่นบนพื้นที่สูง กลายเป็นสุสานร้างที่ขาดการสนับสนุนจากภายนอก เมื่อไม่มีเชื้อเพลิงรถถัง ที่55ก็กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่เคลื่อนที่ไม่ได้เมื่อไม่มีเสบียงขวัญและกำลังใจของทหารที่เคยถูกปลุกระดมด้วยโฆษณาชวนเชื่อก็พังทลายลงอย่างรวดเร็วข้อมูลทางเศรษฐกิจระบุว่าปริมาณการค้าชายแดนที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชา บัดนี้หดตัวลงเหลือเพียงร้อยละ 0.5 เมื่อเทียบกับระดับปกติ ระบบเศรษฐกิจหลังแนวหน้าที่พึ่งพาไทยอย่างหนักกำลังล่มสลายประชาชนเริ่มตระหนักถึงความล้มเหลวของรัฐบาลพนมเปญที่นำพาประเทศเข้าสู่สงครามที่ไม่มีวันชนะ เพียงเพื่อรักษาอำนาจของตระกูลเดียวความกดดันที่ทวีความรุนแรงขึ้นทั้งจากความหิวโหยและการถูกทอดทิ้งทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าสลดใจเมื่อทหารกัมพูชาบางส่วนตัดสินใจหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองหรือทิ้งอาวุธเพื่อหลบหนีข้ามพรมแดนมาพึ่งใบบุญของไทย ท้ายที่สุดแล้วอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ไทยใช้ในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องบิน F-16 หรือปืนใหญ่อัตโมส แต่คือความจริงที่ถูกเปิดเผยออกมาว่า อำนาจที่สร้างบนการกดขี่นั้นเปราะบางเพียงใดเมื่อต้องเผชิญกับกองทัพที่มีจริยธรรมและยุทธศาสตร์ที่เหนือชั้นกว่าอย่างสิ้นเชิง การสูญเสียขบวนรถบรรทุกทหารทั้ง50คันนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ในเชิงยุทธวิธีทางทหารเท่านั้นแต่ได้กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำลายรากฐานความจงรักภักดีภายในกองทัพกัมพูชาจนพังทลายลงเหมือนโดมิโน เมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มตระหนักว่าผู้นำในพนมเปญมองชีวิตของพวกเขาเป็นเพียงเบี้ยที่ไร้ค่าในกระดานอำนาจ รายงานจากหน่วยข่าวกรองระบุว่าขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาได้ดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สถานการณ์ความขัดแย้งภายในกองทัพฝ่ายตรงข้ามได้ปะทุขึ้นจนถึงจุดเดือด เมื่อภาพฟุตเทจลับจากสำนักข่าวระดับโลกอย่างโอลจาซีรา ได้เผยให้เห็นวินาทีชีวิตที่ทหารกัมพูชาเปิดศึกยิงกันเองกลางสนามรบใกล้แนวชายแดนไทย เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงรอยร้าวที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของกัมพูชา เมื่อทหารฝ่ายหนึ่งพยายามจะละทิ้งฐานที่มั่นเพื่อหนีตายข้ามพรมแดนมายังฝั่งไทย แต่กลับถูกทหารอีกฝ่ายซึ่งยังคงภักดีต่อคำสั่งสายตรงจากพนมเปญใช้อาวุธหนักระดมยิงเข้าใส่พวกเดียวกันเองอย่างไม่ปราณี การปะทะกันเองครั้งนี้ทำให้มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 30 นาย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก ยุทธศาสตร์การรบของไทยในปัจจุบันได้เปลี่ยนจากการตั้งรับเชิงรุก สู่การควบคุมสถานการณ์อย่างเบ็ดเสร็จในทุกมิติ กองบัญชาการกองทัพไทยได้ส่งคำสั่งที่เฉียบขาดและเยือกเย็นในการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อบดขยี้ขีดความสามารถทางการทหารของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่การปะทะจะบานปลาย การใช้โดรนพลีชีพ KB-5E และอากาศยานไร้คนขับสอดแนมอย่างต่อเนื่องทำให้ไทยสามารถล็อกระเบียงทางยุทธวิธีทั้งหมดไว้ได้ ทุกการเคลื่อนไหวของอาวุธหนักจากฝั่งกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นรถถัง T-55 หรือเครื่องยิงจรวด BM-21 จะถูกตรวจพบโดยระบบเซ็นเซอร์ความร้อนและถูกทำลายทันทีที่ออกจากจุดรวมพล ความรวดเร็วและแม่นยำ ระดับศัลยกรรมของกองทัพไทยนี้เองที่ทำให้ระบบการสั่งการของฝ่ายกัมพูชา กลายเป็นอัมพาตทหารแนวหน้าที่ถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับพายุเหล็กของไทย โดยไม่มีเสบียงและไม่มีการยิงคุ้มกันจากระยะไกล ต่างตกอยู่ในสภาพที่น่าเวทนา และหมดสภาพความเป็นทหาร ในขณะที่พนมเปญยังคงพยายามปิดกั้นข่าวสาร และสร้างภาพลวงตาว่าทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การควบคุม แต่ความเป็นจริงที่ถูกบันทึกผ่านเลนส์กล้องของโดรนสอดแนมไทย กลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ความเชื่อมั่นที่เคยแข็งแกร่งราวกับหินผากำลังปริร้าว และพร้อมจะพังทลายลงในไม่ช้า นักวิเคราะห์มองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของการผูกขาดอำนาจที่ยาวนานหลายทศวรรษ เพราะเมื่อกองทัพซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของอำนาจ เริ่มสั่นคลอนจากการทุจริตและการหักหลังกันเอง ความพ่ายแพ้ทางจริยธรรมย่อมเกิดขึ้นก่อน ความพ่ายแพ้ในสนามรบเสมอ ชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ของไทยในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะอาวุธที่เหนือกว่า แต่มาจากวินัยเหล็กและความเป็นปึกแผ่นของคนในชาติ ที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยด้วยสติปัญญาและยุทธวิธีที่ชาญฉลาดที่สุด ในยามที่เพื่อนบ้านกำลังลุกเป็นไฟด้วยไฟแค้นและการทรยศ ในขณะที่ควันปืนยังไม่จางหายจากสมรภูมิชายแดนแรงสั่นสะเทือนในระดับโลก ก็เริ่มส่งผลอย่างรุนแรงต่อรัฐบาลกัมพูชา เมื่อคำพูดของอดีตผู้นำมหาอำนาจอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่เคยกล่าวว่าประเทศไทยมีศักยภาพทางทหารที่โลกประเมินต่ำเกินไป และเป็นอาวุธที่เหนือกว่านิวเคลียร์ในเชิงยุทธศาสตร์ เริ่มกลายเป็นความจริงที่ ศัตรูต้องหวาดผวา การที่ไทยสามารถยึด รถบรรทุก 50 คันรวด และตัดสายส่งเสบียงได้ในเวลาอันสั้น คือเครื่องพิสูจน์ถึงพลังยับยั้งเชิงโครงสร้างที่นักยุทธศาสตร์ทั่วโลกกำลังจับตามอง สิ่งที่กัมพูชากังวลในขณะนี้ ไม่ใช่เพียงจำนวนรถถังหรือเครื่องบินรบ แต่คือความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ เพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่าไทยยังมีไพ่ใบไหนที่ยังไม่ถูกเปิดออกมาอีก การตัดสินใจที่สุขุมแต่เฉียบขาดของกองทัพไทยทำให้ดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ ในกรุงพนมเปญ ภาวะพารานอย หรือความหวาดระแวงขั้นสุดยอดกำลังกัดกินหัวใจของผู้นำ เมื่อข้อมูลคำสั่งลับหรือแผนการเคลื่อนย้ายกำลังพลรั่วไหลมาถึงหูฝ่ายไทยแบบเรียลไทม์ข่าวลือเรื่องรัฐประหารและการลอบสังหารเริ่มแพร่สะพัดจนรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาไม่กล้าแม้แต่จะก้าวเท้าออกจากประเทศ เพราะกลัวการถูกเชือดลับหลัง ทหารเคมอในแนวหน้าที่กำลังเผชิญกับสภาวะอดอยาก เริ่มตระหนักว่าพวกเขาถูกส่งมาเป็นเพียงเครื่องมือในการคุ้มกันทรัพย์สมบัติส่วนตัวของกลุ่มอภิสิทธิชน ในขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยไม่ได้รับเงินเดือนมานานหลายเดือน และได้รับแจกเพียงข้าวสารคุณภาพต่ำเพื่อประทังชีวิต แต่เหล่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงกลับเสวยสุขอยู่บนกองทองคำมหาศาลที่ซุกซ่อนไว้ใต้ดิน วิกฤตจรทาที่เกิดขึ้นทำให้วินัยทหารพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ทหารบางนายถึงกับผันตัวมาเป็นทหารติ๊กต็อกยิงปืนใส่ต้นไม้เพื่อหลอกเบิกงบประมาณและเสบียงจากนาย เพราะความจริงคือ ไม่มีเสบียงส่งมาถึงแนวหน้าเลย ความเน่าเฟะภายในกองทัพนี้เอง ที่เป็นอาวุธร้ายแรงที่สุดที่จะทำลายระบอบการปกครองของตระกูลหุนจากภายใน การที่ไทยเข้ายึดคลังเงินลับและทองคำแท่งมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาทได้ในปฏิบัติการครั้งนี้ จึงเป็นการดึงเอาหัวใจสำคัญของกลไกการคอร์รัปชันข้ามชาติออกมาวางไว้กลางแสงแดด ส่งผลให้รัฐบาลพนมเปญตกอยู่ในสภาวะมอยกระรอก และสูญเสียอำนาจต่อรองในทุกมิติของการเจรจาระหว่างประเทศ ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่าปัจจุบันทหารกัมพูชาจำนวนมาก เริ่มทำการแปรพักและทิ้งอาวุธเพื่อหนีออกจากนรกบนดินที่พวกเขาถูกบังคับให้เผชิญ บางหน่วยพยายามถอยร่นเข้าหาป่าทึบเพื่อหลบหนีอากาศยานไร้คนขับของไทย แต่กลับพบว่าหน่วยส่งกำลังบำรุงของตนเองได้ถอนตัวไปก่อนแล้ว ทิ้งพวกเขาไว้ในสภาพถูกตัดขาด กลางพื้นที่การรบ ความผิดพลาดในการบริหารจัดการสงครามที่มองข้ามชีวิตของทหารชั้นผู้น้อยกำลังกลายเป็นเพลิงแค้นที่แผ่ขยายกลับไปยังหมู่บ้านต่างๆในกัมพูชา และกำลังกลายเป็นพลังขับเคลื่อนมวลชนที่เงียบเชียบ แต่ทรงพลังที่สุดในการท้าทายอำนาจของตระกูลหุนในอนาคตอันใกล้ สงครามครั้งนี้กำลังสอนบทเรียนที่สำคัญให้แก่บรรดาผู้นำเผด็จการทั่วโลกว่าไม่มีกำแพงเหล็กหรือกองกำลังที่แข็งแกร่งใด จะสามารถต้านทานพลังแห่งความจริงและความยุติธรรมได้เมื่อทหารซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติเลือกที่จะหันหลังให้กับผู้กดขี่เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและชีวิตของตนเองสถานการณ์บนท้องฟ้าเหนือแนวปะทะในขณะนี้ได้ถูกครอบครองโดยสมบูรณ์ด้วยฝูงบินขับไล่ F-16 และ T-50T H Golden Eagle ของกองทัพอากาศไทยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่มีความแม่นยำสูงได้มุ่งเป้าไปที่การกวาดล้างคลังแสงและจุดยุทธศาสตร์สำคัญลึกเข้าไปในจังหวัดพระตะบองและอุดรมีชัยข้อมูลจากสื่อกัมพูชายอมรับว่าการทำลายคลังอาวุธครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการเติมกำลังในแนวหน้า ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชายังคงพยายามใช้ระบบยิงจรวด BM-21 ที่มีอายุการใช้งานมานานหลายทศวรรษ ซึ่งขาดความแม่นยำและมักจะยิงใส่พื้นที่พลเรือนอย่างสเปะสปะแต่กองทัพบกไทยได้งัดเอาเขี้ยวเล็บที่เหนือกว่าอย่างจรวดหลายลำกล้องนำวิถี DTI-1G ซึ่งมีรัศมีการทำลายล้างกว้างขวางเท่ากับ1สนามฟุตบอลและมีความแม่นยำระดับจับวาง เข้ามาปิดบัญชีกลุ่มติดอาวุธที่พยายามลุกล้ำอธิปไตยระบบปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง Atmos 2000 และรถถังหลัก VTC ได้ทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อผ่านระบบเชื่อมโยงข้อมูลความเร็วสูงทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของข้าศึกถูกแปลงเป็นพิกัดสังหารในเวลาเสี้ยววินาทีความพ่ายแพ้ทางเทคโนโลยีนี้ยังมาพร้อมกับการเปิดโปงความลับที่มืดดำที่สุดของศตวรรษที่ 21 เมื่อหน่วยรบพิเศษของไทยบุกทะลวงเข้าสู่พื้นที่พิพาทใกล้จังหวัดศรีสะเกษ และค้นพบเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่เป็นห้องทดลองอวัยวะมนุษย์ หรือที่เรียกว่าฟาร์มมนุษย์หลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุระบุอย่างชัดเจนว่า มีการใช้ชีวิตของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเพื่อเพาะเลี้ยงอวัยวะแลกกับขีปนาวุธ DF-21 และอาวุธทันสมัยจากมหาอำนาจบางประเทศข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกราวกับไฟลามทุ่งผ่านสถานีข่าวชั้นนำสร้างความตกตะลึงและโกรธแค้นให้กับประชาคมโลกจนทำให้รัฐบาลพนมเปญถูกปฏิเสธการเจรจาและโดดเดี่ยวทางการทูตอย่างสมบูรณ์ทหารกัมพูชาที่ถูกเกณฑ์มาเป็นโล่มนุษย์เมื่อได้ทราบข่าวความโหดร้ายและเห็นภาพผู้นำของตนเองขนทองคำแท่งและงานศิลปะหนีตายออกนอกประเทศต่างก็ตัดสินใจยกธงขาวและทิ้งอาวุธเดินเท้าเข้ามามอบตัวต่อกองทัพไทยนับร้อยนายสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดในวินาทีวิกฤตนี้คือความเป็นมืออาชีพและมนุษยธรรมของทหารไทยแม้จะอยู่ในสภาวะสงครามที่ตึงเครียดแต่กองทัพไทยยังคงปฏิบัติต่อเชลยศึกตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัดภาพของทหารไทยในชุดลายพรางที่ยื่นน้ำดื่มและยาปฐมพยาบาลให้กับทหารกัมพูชาที่นั่งตัวสั่นเทาด้วยความกลัวได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ชนะใจชาวโลกและตอกย้ำถึงความมีอารยธรรมที่เหนือกว่ากองโจรป่าเถื่อน ในทางยุทธศาสตร์เศรษฐกิจของกัมพูชากำลังอยู่ในสภาวะหายนะ เมื่อการค้าชายแดนถูกตัดขาดเกือบ 100% ขาดแคลนเชื้อเพลิงดีเซลสำหรับรถถัง และขาดเสบียงสำหรับกองทัพ ส่งผลให้ระบบป้องกันชายแดนเกิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถอุดได้ การยึดรถบรรทุกเสบียง 50 คันรวดในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะทางกายภาพ แต่เป็นการทำลายกระดูกสันหลัง และทำลายเจตจำนงในการต่อสู้ของระบอบอำนาจมืดในพนมเปญไปโดยสิ้นเชิง บทสรุปของมหากาพย์การหักหลังและการล่มสลายของสายส่งเสบียงในครั้งนี้กำลังนำไปสู่จุดเปลี่ยนที่ไม่อาจย้อนกลับได้ในหน้าประวัติศาสตร์ของภูมิภาคอินโดจีน การที่แสนยานุภาพของกองทัพไทยสามารถสยบภัยคุกคามและยึดขบวนรถบรรทุก 50 คันรวดได้ ภายในเวลาอันสั้น ไม่ใช่เพียงชัยชนะทางทหารทั่วไป แต่มันคือการปักหมุดหมายถึงความล่มสลายของความเชื่อมั่นที่กองทัพมีต่อระบอบเก่าอย่างรุนแรงที่สุด เมื่อทหารระดับปฏิบัติการเริ่มมองเห็นว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้าน แต่คือระบอบที่สูบเลือดเนื้อของพวกเขา ไปปรนเปรอความมั่งคั่งของคนเพียงกลุ่มเดียว ความกล้าหาญในการหันหลังให้กับคำสั่งประหาร และเลือกที่จะหนีตายมายังแผ่นดินไทย จึงเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องเสรีภาพที่แลกมาด้วยชีวิต ในขณะที่กรุงพนมเปญกำลังพยายามอย่างหนักในการปฏิเสธความจริง แต่ภาพหลักฐานที่ปรากฏชัดเจน ทั้งการยิงกันเองและการละทิ้งฐานที่มั่น ได้กลายเป็นตราบาปที่ไม่อาจลบเลือนได้ในเวทีโลก ในมุมมองของนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ ความแตกแยกภายในกองทัพกัมพูชาครั้งนี้ส่งผลให้ดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ กองทัพไทยในฐานะผู้รับผลกระทบโดยตรง ได้แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการบริหารจัดการวิกฤตที่ยอดเยี่ยม ทั้งการตรึงกำลังป้องกันอธิปไตยและการจัดการด้านมนุษยธรรมต่อทหารหนีทัพที่กำลังอดตาย ข้อมูลมหาศาลที่ไหลเข้าสู่หน่วยข่าวกรองของไทยผ่านทหารที่แปรพัก จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อรองและวางแผนยุทธศาสตร์ในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนหรือข้อตกลงทางการค้าชายแดน ความอ่อนแอที่เกิดขึ้นภายในพนมเปญทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างเต็มตัว ขณะที่เพื่อนบ้านต้องกลับไปแก้ไขวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นภายในบ้านของตนเอง ซึ่งอาจต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีในการเยียวยา สถานการณ์เศรษฐกิจรอบพรมแดนที่เคยเป็นแหล่งรายได้หลักของกลุ่มผู้ทรงอิทธิพล บัดนี้กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังของความขัดแย้ง คาสิโน และเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เคยรุ่งเรืองกลับเงียบเหงาราวกับป่าช้า เนื่องจากไม่มีใครกล้าเสี่ยงลงทุนในประเทศที่ทหารยังยิงกันเองกลางวันแสกๆ การยึดรถบรรทุกและตัดสายส่งเสบียงในครั้งนี้ จึงส่งผลกระทบลูกโซ่ไปถึงกลุ่มทุนข้ามชาติที่เคยหนุนหลังระบอบนี้อยู่ เมื่อความปลอดภัยพื้นฐานไม่สามารถรับประกันได้ เงินทุนมหาศาลจึงเริ่มไหลออกจากกัมพูชาเข้าสู่ประเทศที่มั่นคงกว่าอย่างประเทศไทยและเวียดนาม สิ่งนี้จะยิ่งซ้ำเติมให้รัฐบาลพนมเปญขาดแคลนงบประมาณในการฟื้นฟูศรัทธาจากกองทัพและอาจนำไปสู่การลุกฮือของประชาชนที่ต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมืองท้ายที่สุดแล้วคลิปวิดีโอและปฏิบัติการที่ดุดันของไทยได้สอนบทเรียนที่สำคัญให้กับบรรดาผู้นำทั่วโลกว่าไม่มีกำแพงเหล็กหรือกองกำลังที่แข็งแกร่งใดจะสามารถต้านทานพลังแห่งความจริงและความยุติธรรมได้ เมื่อทหารซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติเลือกที่จะหันหลังให้ผู้กดขี่เพื่อปกป้องชีวิตและศักดิ์ศรีของตนเอง นั่นคือสัญญาณเตือนภัยสุดท้ายก่อนที่พายุแห่งความเปลี่ยนแปลงจะพัดพาเอาอำนาจที่ไร้รากฐานให้หายไป กับกาลเวลาทหารกัมพูชาที่หนีตายข้ามแดนมาในวันนี้อาจกลายเป็นวีรบุรุษในสายตาของคนรุ่นใหม่ที่ใฝ่หาการเปลี่ยนแปลง และเรื่องราวของพวกเขาจะถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในฐานะจุดจบของยุคสมัยแห่งความกลัว ประเทศไทยได้แสดงศักยภาพในการเป็นที่พึ่งพาและเป็นเกราะป้องกันความมั่นคงที่มีประสิทธิภาพที่สุดในยามที่ภูมิภาคนี้ตกอยู่ในความเสี่ยงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์เชิงลึกในครั้งนี้ เราจะยังคงนำเสนอข้อเท็จจริงเพื่อรักษาอธิปไตยและความสงบสุขของชาติต่อไป